ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านช่วงแรงๆครับ อ่ะมื้อนี้หลังเลิกงานครับ อ่าขึ้นมาสวนจักหน่อยครับกับบรรยากาศแดดแดดลมลมตกนะครับ อ่าผมตัดหญ้านะครับตอนนี้ก็ <laughs> สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สี่นาทีครับ พักเมื่อยครับ กับบรรยากาศดีๆครับ มืดฟ้ามืดฝนครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ่าจริงๆ อ่าช่วงบ่ายก็ตกไปแล้วนะครับ แต่ว่า <coughs> ค่ำๆมากอะ น่าจะลงอีกครับฝน อ่า ช่วงนี้เงาะสุกเบิดแล้วครับ พี่น้อง ก็สุกเบิดแล้วนะครับ นี่ สุกเบิดแล้วครับ แต่ว่าก็ ก็มี แค่เป็นบางต้นนะครับที่ ที่เป็นซ่าครับอ่ะอย่างต้นนี้นะครับก็ อ่าบ่ได้สุกนะครับนี่ อ่ะนี่ครับ มีต้นที่ที่เป็นเป็นก้อนนะครับฟังน้ำพุ่นแดงเบิดแล้วครับ อ่าเมื่อกี้ครับ อ่าคณะแม่บ้าน <coughs> ทางโรงเรียนนะครับเพิ่นมาเก็บเอาไป หลายหลายเติบครับนี่ให้เพิ่นเก็บเอานะครับ อ่าไปให้ทางโรงเรียนนะครับ อ่าแต่ก็ยังเหลืออยู่ครับทางสูงๆนะครับนะยังเหลืออยู่แต่ว่าโซนทางนี้นะครับปีนี้ อ่าบ่เป็นครับหรือเป็นก็เป็นบ่หลายนะครับ อ่าก็สิมีต้นนี้นะครับยังบ่ได้สุก อ่าต้นนี้ก็บ่ได้สุก อ่ากับต้นนี้ครับที่ที่สุกแล้วครับ อ่านี่ครับ ก็ถือว่าบ่หลายปานใดครับ นี่ โอ้แดดก็ร้อนครับ <laughs> บรรยากาศอยู่น้ำทงน้ำทาครับน้ำไผ่น้ำหน้า ขึ้นมาตัดหญ้าหลังเลิกงานครับ หญ้าหญ้าเร็วครับพี่น้อง หน้าฝนนะครับ อ่ะอันนี้ผมมาต่อใหม่เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ครับนี่ ต่อมุ้งสแลนออกมานะครับ เป็น อ่าบ่อปลาครับปลาปลาหมอพันธุ์ชุมพรนะครับผมเพิ่งเลี้ยงได้สามเดือนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสที่จับให้เบิ่งครับตัวใหญ่แล้วครับสามเดือนกว่าๆครับ อ่ะนี่ใหญ่แล้วนะครับ นี่น้ำใสอยู่ตลอดครับเพราะว่า ผมเฮ็ดหม่องระบายน้ำนะครับนี่ ถ้าน้ำท่วมนะครับ ถ้าน้ำท่วมก็คือระบายออกนะครับนี่ นี่ท่อระบายออกครับ ปลาบ่ออกครับ นี่บ่ต้องย่านปลาออก อ่ะต้นนี้ก็บ่ทันได้สุกครับต้นนี้เป็นบ่หลายครับปีนี้ อุปกรณ์ตัดหญ้า <laughs> เมื่อยครับ มันแดดร้อนครับ <coughs> แดดร้อนหลาย อ่านี่โซนทางนี้ครับที่มันเป็นหลายครับปีนี้ครับ อ่ะแถวนี้ต้นนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับ ก็สุกเบิดแล้วครับ นี่ ก็ยังเหลืออยู่บ่หลายนะครับเก็บไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ก็ยังยังอยู่นะครับก็ยังบ่หลายครับนี่ นี่ครับ อ่าจริงๆมันพอสุกมันเออมันพอพอเก็บเบิดแล้วครับนี่ เป็นเงาะโรงเรียนนะครับปลูกเอ่อ สามปีเห็นผลนะครับ อ่าแต่ว่าในสวนผมนี่ต้นเงาะอยู่นี่ได้แล้วหกปีครับหกปีเต็มแล้วนะครับ นี่ ก็ให้ผลผลิตมาแล้วสามปีครับ คือปลูกสามปีก็ก็ได้ผลแล้วนะครับ นี่ครับเป็นเงาะพันธุ์โรงเรียนเงาะหน้าสารนะครับเงาะหน้าสารแท้ครับ นี่อ่าโดยใส่กิ่งติดตากับทาบกิ่งนะครับ อ่าหรือกิ่งตอนก็ได้ครับ <coughs> จะเห็นผลเร็วครับประมาณสามปี อ่าสามปีสองสามปีก็เห็นผลแล้วครับ นี่ นี่ครับ อ่ะอยู่สวน ของท่านอื่นๆก็น่าจะเก็บผลผลิตไปไปแล้วนะครับ ก็คือถ้า ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับก็ หลังจากที่เก็บเงาะเบิดแล้วผมก็สิ อ่าได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ อ่าตัดแต่งกิ่งออกบ่ให้มัน บ่ให้มันทึบหลายนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับไปตามวงรอบนะครับ ปุ๋ยก็ใส่สูตรเสมอครับสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ อ่าสูตรเสมอบำรุงต้นบำรุง ทุกส่วนนะครับ นี่ อ่ะพักเมื่อยก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ห่างๆครับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ